ตอนที่เจ็ดถึงแปด ในเมื่อมันติดก็ถอยมันออกมาพร้อมกับหินไปเลย ถอยไป เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม อายุของเจ้าพอๆกับข้าแต่ว่าทำไมเจ้ามีวรยุทธ์สูงส่งเช่นนี้ เจ้าเติบโตมายังไงกันแน่ข้าช่วยเจ้าไว้งั้นคงต้องขอรางวัลข้าขอหยกนี้ไป เจ้าเจ้าเจ้าฉวยโอกาสต่ำช้าและยังอายโจร หยกจารึกนี้เดิมทีไม่ใช่ของเจ้าอยู่แล้ว นี่เรียกว่าของคืนสู่เจ้าของเดิม ไปละ เดี๋ยวสิ ถ้าเจ้าไปแล้วข้าจะทำอย่างไรรีบปลดผนึกยันตึงร่างข้าให้ข้าสิหากอสูรตัวนั้นกลับมาอีกข้าคงไม่รอดแน่ๆ ถ้าข้าตายก็เป็นเพราะเจ้า กลางวันแสกๆยังกล้ารังแกสตรีอ่อนแอเช่นนี้เจ้าจะไม่มีวันเป็นเซียนได้สตรีนำมาซึ่งปัญหาสินะ เหตุใดเจ้าถึงยืนไม่มั่นคงยันไม่มีผลข้างเคียงเช่นนี้ เพราะข้ากลัวจนขาอ่อนแรงตอนนี้ข้าขยับไม่ได้แล้วเจ้าต้องการให้ข้าอยู่ที่นี่กับเจ้าหรือข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้น ข้ารู้ว่าเจ้าโกรธที่ข้าขโมยหยกของพวกเจ้าแต่ข้าก็เป็นเพียงหญิงสาวอ่อนแอเท่านั้น ถ้าเจ้าอยากเห็นหญิงสาวที่อ่อนแอถูกส่งไปเป็นอาหารสัตว์อสูรก็เชิญไปได้เลย ข้าจะช่วยพยุงเจ้าออกจากถ้ำ ข้ารู้ว่าคุณชายเป็นคนดีคนดีจะได้รับผลตอบแทนที่ดี นางเดินไม่ไหวจริงๆหรือว่ามีแผนการอะไรออกไปนอกถ้ำแล้วควรอยู่ให้ห่างนางไว้จะดีกว่าข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเจ้าไม่ใช่ศิษย์ภายนอกของหมื่นกระบี่หรือหรือว่าเป็นศิษย์ที่จะมาฝากฝีมือ เจ้าพูดได้ถูกแล้วแล้วก่อนหน้านี้เจ้ามาจากสำนักไหนคำถามนั้นข้าก็อยากรู้เช่นกัน ข้าทำดีสุดความสามารถแล้วเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ ขอบคุณข้ารู้สึกดีขึ้นมากแล้วโดนพิษของข้าเข้าไปดูซิว่าเจ้าจะโอ้อวดได้อีกนานแค่ไหน เหลือเวลาอีกสามชั่วโมงก่อนการแข่งขันจะสิ้นสุด ปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับหยกแล้วหกคนมีผู้ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดคน และสูญหายเจ็ดคนตรงนี้มีร่องรอยการต่อสู้อยู่พวกเขาไปไหนกันนะ จากนี้ไปหาที่ปลอดภัยแล้วก็รอให้การทดสอบสิ้นสุดลงก็พอ หืมเจ้าจะไปแล้วหรือไม่ไปแล้วจะอยู่กินข้าวหรือไงข้ารู้ว่าเจ้าคิดจะชิงหยกกลับคืนไปประหยัดแรงเถอะ ข้าไม่ใช่หมาที่อกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณคนข้าเห็นเจ้าเพิ่งช่วยข้ากลัวเจ้าจะเหนื่อยจึงอยากให้เจ้าพักผ่อนสักหน่อยถ้าจะไปก็ไปเถอะข้าไม่สนใจแล้ว ในที่สุดก็เจอนางตัวแสบ เอาหยกข้าคืนมาซะ เจ้าหาตัวข้าไปก็ไม่มีประโยชน์หยกถูกคนนี้ชิงไปแล้ว เจ้ามันคนที่ชนะหยางสงไม่ใช่เหรอส่งหยกมาแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปแต่ก่อนจะปล่อย ข้าขอสั่งสอนเจ้าที่กล้าบังอาจลบหลู่ข้าก่อนคนผู้นี้ใจแคบจริงๆแต่ข้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาจะทำอย่างไรดี เจ้าคนไร้ยางอายกล้าฉีกเสื้อผ้าของผู้หญิง ถ้าข้าฉีกเสื้อผ้าเจ้าจะทำให้เจ้าหนีไม่พ้น อูหยวนเจ้าคิดว่าชนะอย่างส่งได้แล้วจะสู้กับข้าได้เหรอ แม้แต่ของไร้ค่าระดับสูงก็ยังเป็นของไร้ค่า คิดจะเล่นเป็นวีรบุรุษหรือไง ในชาติก่อนข้าเหมือนของไร้ค่าที่พวกเจ้าเหยียดหยามแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว คนที่ไร้ค่าคือพวกเจ้า จบเท่านี้ อะไรข้าใช้พลังของตัวเองไม่ได้ อวดดีนัก แย่แล้ว พิษของแมงมุมพันวิญญาณกำลังออกฤทธิ์นี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะเลย รู้หรือไม่ว่าเจ้าของไร้ค่ากับข้านั้นแตกต่างกันแค่ไหน คุกเข่าลงซะ แล้วข้าจะไม่ให้เจ้าต้องทรมาน คนที่เจ้าตามหาคือข้า หากเจ้าอยากสู้ก็มาสู้กับข้าได้เลย เขาถูกพิษจากแมงมุมพันวิญญาณเข้าไป ถึงจะชนะเขาไปก็ไม่มีประโยชน์ ที่แท้เจ้าให้ข้าพยุงเจ้าเพียงเพื่อให้แมงมุมกัดข้า ข้าพ่ายแพ้แก่เจ้าแล้วเจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อหลีจือ เจ้าช่วยข้ามาตลอดแต่ข้ากลับให้แมงมุมพันวิญญาณกัดเจ้า ตอนนี้เจ้าอีกหนึ่งชั่วยามจะไม่สามารถใช้พลังภายในได้ขอโทษด้วย รอจนถึงยมโลกก่อนแล้วค่อยยกโทษมันก็ยังไม่สาย คนที่ทำให้ข้าโกรธไม่มีใครเอาชีวิตรอดได้หรอก หลีจือเจ้าเข้าใจไหม บนโลกนี้มีคนบางคนที่หลงตัวเองเสมอ คิดว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่นหนึ่งขั้น ส่วนข้าชอบมากที่จะตบหน้าคนพวกนี้ เจ้าขยะไร้ค่า แกตายแน่ ระวัง ตอนที่เก้าถึงสิบหากเจ้าฆ่าผู้อื่นเจ้าจะถูกตัดสิทธิ์ ถ้าพวกเจ้าตายหมดแล้วใครจะรู้ล่ะ อะไรทำไมข้าก้าวขาไม่ออก ไม่ใช่ว่าจะฆ่าข้าหรอกหรือ กาววิเศษของข้าทำไมอยู่บนพื้น ตอนที่ช่วยพยุงเจ้าขึ้นมาข้ากลัวว่าจะโดนเจ้าใช้มันทำร้ายเลยเอามันมาเก็บไว้แทน เห็นว่าเจ้าใช้มันจัดการกับพวกเลวๆข้ายกโทษให้เจ้า เจ้าพูดว่าจะฆ่าปิดปากเรานี่ลงมือสิ นางแค้นฝังลึกนักต่อไปต้องระวังตัวให้ดี เล่กระจอกข้าไม่สวมรองเท้าก็พอแล้ว ฝ่ามือตกดอกไม้กระบวนท่าที่สองกระแสน้ำไร้เมตตา แค่แมลงสาบต่ำช้าไปตายซะ ข้าจะถ่วงเวลาให้เจ้าหนีไปซะ เจ้ากล้าดียังไงใช้อาวุธในการทดสอบครั้งนี้ห้ามใช้อาวุธเจ้าละเมิดกฎ ละเมิดกฎยังดีกว่าตายรับมือซะ เจ้ายังไม่รีบไปอีก หากยังไม่ไปพวกเราจะตายที่นี่กันหมด ไม่ต้องห่วงจะไม่มีใครตายทั้งนั้นแหละ ดูนั่น เขาไปติดอยู่ที่ต้นไม้ได้ยังไง หรือว่าเจ้าเอากาวไปทาไว้ติดเสื้อเขาตอนนั้น จบเท่านี้ เจ้าขี้ขลาด ถ้ากล้าก็มาสู้กับข้าอย่างยุติธรรมดูสิข้าจะฉีกเจ้าจนเป็นชิ้นๆหนวกหูหุบปากซะเจ้าคนใจแคบทำไมเราไม่จับเขาไปโยนให้สัตว์อสูรในถ้ำกินล่ะมันเกินไปหน่อยนะแต่หมอนี่น่ารำคาญจริงๆควรสั่งสอนเขาซะบ้าง ห้านาทีต่อมาคราวนี้มาดูกันหน่อยว่าเขาจะมีหน้ามาพบใครได้อีกนี่คือหยกที่ค้นได้จากตัวเขาจะเอาไปเถอะข้าละเมิดกฎใช้อาวุธจึงถูกตัดสิทธิ์การเลื่อนขั้นแต่ที่ข้าเข้าร่วมสำนักหมื่นกระบี่นี้เพื่อรู้เรื่องสัญลักษณ์ดอกบัวเท่านั้นในเมื่อเจ้ารู้ก็แค่บอกข้ามาตรงๆก็พอ อูหยวนเจ้าอยู่ที่ไหนการประลองกำลังจะจบลงแล้ว นางหายไปแล้ว ข้าอยู่นี่เจ้าอยู่ที่นี่เองข้าหาเจ้าตั้งนาน ข้าไม่มีแม้แต่หยกชิ้นเดียวข้าเองถูกคัดออกแน่ๆเอาไปข้ามีเยอะ จริงเหรอในที่สุดข้าก็ทำให้บรรพบุรุษภูมิใจได้อูหยวนเจ้าคือผู้มีพระคุณของข้าจริงๆ คนหัวล้านคนนี้เป็นใครกันทำไมดูคุ้นหน้า รอข้าด้วย หมดเวลาผู้เข้าสอบทั้งเจ็ดคนที่อยู่ที่นี่บัดนี้ได้กลายเป็นศิษย์ภายในของสำนักหมื่นกระบี่อย่างเป็นทางการอูหยวนเรากลายเป็นศิษย์ภายในแล้วช้าก่อน อูหยวนไม่มีคุณสมบัติเข้าสู่ศิษย์ภายในเขาเป็นคนต่ำช้านั่นมันคนหัวล้านที่เจอก่อนหน้านี้เจ้าเป็นใครกันถึงมีสิทธิ์มาพูดกับอูหยวนแบบนี้นั่นมันศิษย์พี่ชินนี่ เป็นเขาจริงๆแต่ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เบาเสียงลงหน่อยเจ้าอยากให้เขาได้ยินหรือไงทำไมถึงเป็นเขาได้คราวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วแพ้ก็คือแพ้จะมาหาข้ออ้างทำไมชินหัวไม่ใช่ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของศิษย์ภายนอกหรือทำไมถึงพ่ายแพ้ให้อูหยวนได้ ไม่ใช่แค่นั้นนะยังโดนโกนหัวจนล้นอีกด้วยนึกไม่ถึงว่าอูหยวนจะแข็งแกร่งขนาดนี้โชคดีที่ก่อนหน้าข้าไม่เคยมีเรื่องกับเขาขยะเอ้ยข้าจะฆ่าเจ้าหยุดมือการประลองจบลงแล้วสำนักหมื่นกระบี่ห้ามศิษย์ต่อสู้กันเองเจ้ารู้กฎนี้หรือไม่ ท่านผู้อาวุโสข้าไม่ยอมรับก่อนหน้าข้าถูกเขาเล่นงานลับหลังหากสู้กันอย่างยุติธรรมเขาสิบคนก็ไม่พอให้ข้าสู้ เจ้ามีพรสวรรค์ที่หายากข้าจะรายงานหัวหน้าสำนักให้รับเจ้าเข้าสู่ศิษย์ภายในโดยเฉพาะตอนนั้นเจ้าจะกลัวหาโอกาสแก้แค้นไม่ได้หรือ ข้าจะฟังคำสั่งท่านอูหยวนเจ้ารอก่อนเถอะถ้าข้าไม่ทำให้เจ้าตายข้าฉินหัวจะไม่ถือว่าเป็นคนหอสมบัติ สำนักหมื่นกระบี่ของเราโด่งดังในหมู่เซียนในด้านการฝึกดาบ ตอนนี้พวกเจ้าเป็นศิษย์ภายในแล้ว สามารถเข้าไปที่ชั้นหนึ่งของหอสมบัติและเลือกดาบที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ขอถามหน่อยท่านผู้ดูแลฉินหัวไม่ได้ผ่านการทดสอบไม่ใช่ศิษย์ภายในทำไมถึงมีคุณสมบัติอยู่ที่นี่ สำนักเราให้ความสำคัญกับคนเป็นหลักฉินหัวมีฝีมือและความประพฤติเป็นที่ยอมรับของศิษย์ภายนอกแม้ว่าจะพลาดในการทดสอบแต่มีพรสวรรค์ที่หายากจึงได้รับการอนุญาตพิเศษให้เข้าสู่ศิษย์ภายใน อูหยวนข้าไม่เหมือนเจ้าที่เข้ามาในสิทธิภายในได้โดยเพราะโชคช่วยเจ้าเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ ไปเลือกดาบได้ยินมาว่าพ่อของเขาเป็นหัวหน้าสำนักของภูเขาอู่เลี่ยงและเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับผู้ดูแลสิทธิภายนอก แบบนี้เองที่แท้โลกของเซียนก็ไม่ต่างจากโลกมนุษย์ต้องมีเส้นสายข้าอาจไม่มีเส้นสายเหมือนฉินฮัวแต่ข้ามีประสบการณ์มากกว่าเขาหนึ่งชีวิตต่อไปนี้ ใครจะแพ้ใครยังไม่รู้ ข้าไม่เคยเห็นดาบที่ดีขนาดนี้มาก่อนข้าสามารถครอบครองมันได้จริงหรือราวกับฝันไปเลย ดาบในชั้นหนึ่งของหอสมบัตินี้อย่างมากก็แค่ระดับสูงแต่ใช้กับพวกบ้านนอกก็เพียงพอแล้ว พูดเหมือนกับว่าเจ้ามีดาบที่ดีกว่านี้ หมายเหตุระดับของอาวุธในทวีปไทชู่แบ่งออกเป็นหกระดับคือทั่วไประดับสูงเซียนเทพศักดิ์สิทธิ์และเกียรติยศ ข้าจะทำให้พวกเจ้าบ้านนอกได้เปิดหูเปิดตาเองดาบหยางบริสุทธิ์ของข้าคือระดับเซียนของพวกเจ้ารวมกันทั้งหมดก็ยังเทียบไม่ได้ ข้าได้ยินมาว่าเซียนดาบในยุคโบราณแม้ถือดาบไม้ก็สามารถพลิกฟ้าดับไฟสยบปีศาจได้แต่บางคนกลับใช้ดาบเซียนได้เหมือนใช้ไม้กวาดไฟเห็นได้ว่าการบำเพ็ญเซียนคือการบำเพ็ญคนไม่ใช่บำเพ็ญอาวุธ อูหยวนรอการประลองสิทธิภายในครั้งหน้าข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่เกิดมาในโลกนี้ดีเลยตอนนั้นผมเจ้าคงจะยาวขึ้นแล้วข้าจะโกนหัวเจ้าให้อีกครั้ง ข้าจะทุบเจ้าให้กลายเป็นเนื้อบด ศิษย์พี่เขาจงใจยั่วโมโหท่านอย่าตกหลุมพรางตามที่ฉินฮัวพูดดาบที่นี่ส่วนใหญ่มักสวยแต่รูปแต่ของจริงน่าจะอยู่ที่ชั้นบนตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ไม่มีฝักดาบ ไม่รู้ว่าทำไมดาบเล่มนี้ทำให้ข้ารู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกทำไมเจ้าถึงเลือกดาบที่ดูทุเรศเล่มนี้แถมไม่มีแม้แต่ฝักดาบเปลี่ยนเล่มเถอะ ไม่ข้าเลือกเล่มนี้ดาบที่อูหยวนเลือกต้องไม่ดีแน่ๆเลือกได้แล้วหรืออูหยวนอืมในที่สุดก็ได้นอนสักทีเหนื่อยจัง เตียงนุ่มจังสบายมาก หืม ทำไมถึงหนักแบบนี้ นอนหลับฝันดีจริงๆเจ้าระหว่างชายหญิงต้องมีกฎเกณฑ์เจ้าเข้ามาในห้องของข้าได้อย่างไรเมื่อวานนี้เจ้าอุ้มข้าขึ้นเตียงเจ้าไม่คิดว่าจะรับผิดชอบหรือ ข้าอุ้มเจ้านอนตั้งแต่เมื่อไหร่โปรดให้เกียรติตัวเองด้วย กฎของสำนักหมื่นกระบี่ศิษย์ชายหญิงถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันแล้วทำเรื่องไม่เหมาะสมจะถูกทำลายพลังและขับไล่ออกจากสำนัก หรือว่านางจะเป็นคนที่ชินหัวหามาเพื่อใส่ร้ายข้า อูหยวนยังไม่ตื่นอีกหรือศิษย์ภายในที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกคนต้องไปฟังคำสั่งของหัวหน้าสำนัก เสียงนี้ไม่ใช่คนที่ด่าว่าข้าขี้เหร่เมื่อวานหรือ ประตูเปิดเองได้ยังไงอูหยวน ฟังข้าก่อนไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดยังจะอธิบายอะไรอีกทำไมยังไม่ลุกหากไปฟังคำสั่งของหัวหน้าสำนักไม่ทันจะทำอย่างไร เจ้าเป็นผีหรือข้าไม่ใช่คนและไม่ใช่ผีข้าคือวิญญาณดาบไร้ชื่อในเมื่อเจ้าได้ปลุกข้าขึ้นมาต่อไปเจ้าก็ต้องอยู่กับข้าแล้วไม่ได้ตัวร้อนนี่ทำไมถึงพูดเพ้อเจ้อผีอะไรจะโง่ขนาดกล้ามาขู่คนในสำนักเซียน ใครผลักข้าน่ะเอ๊ะไม่มีใครเลยหรือว่าข้าลื่นเองเมื่อกี้มีคนเบียดข้าแต่ในห้องนี้ไม่มีคนอื่นเลยหรือว่าห้องนี้มีผีจริงๆที่นี่มีผีช่วยข้าด้วยเขาเป็นเพื่อนข้านะทำไมเจ้าถึงไปแกล้งเขาใครให้เขามาว่าข้าขี้เหร่เมื่อวานนี้ถ้าไม่เห็นแก่เจ้าข้าคงกัดเขาไปแล้วเสียงระฆังสามครั้งหมายถึงการเรียกศิษย์ภายในไปรวมตัวกันที่หอหลักข้าต้องรีบไปแล้วไปเถอะข้าจะกลับเข้าไปพักผ่อนในดาบของข้าอากาศที่นี่ช่างขุ่นมัวสำนักเซียนบ้าอะไร ตั้งแต่วันนี้พวกเจ้าจะกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แท้จริงออกไปค้นหาสัจธรรมของสวรรค์ ผมปลอม ขอรายงานหัวหน้าสำนักศิษย์ภายในอูหยวนไม่มาถึงหอหลักตามเวลาที่กำหนดโปรดหัวหน้าสำนักลงโทษขอรายงานผู้นำสำนักอูหยวนไม่ได้ตั้งใจมาสายในห้องของเขามีผีหลอกพูดจาเหลวไหลสำนักเซียนที่ไหนจะมีผีกัน พวกเจ้าสองคนพูดจาเหลวไหลฝ่าฝืนกฎสำนักให้ไปที่หอวินัยเพื่อรับโทษด้วยตัวเองแต่แต่ศิษย์รู้ความผิดแล้วศิษย์ยอมรับโทษ คนผู้นี้ใจอำมหิตและเกลียดข้าเข้าไส้หากรู้ตั้งแต่แรกก็ควรฟังคำของนางและกำจัดเขาเสียเจ้าคิดจะฆ่าเด็กคนนั้นหรือเจ้าอ่านใจข้าได้ แน่นอนไม่ได้ข้าแค่สัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าของเจ้าคิดจะลงมือเมื่อไหร่ฉินหัวฝีมือไม่อ่อนแอการฆ่าเขาไม่ใช่เรื่องง่ายต้องวางแผนอย่างรอบคอบ สิ่งที่เรียกว่าหนทางแห่งสวรรค์คือการขึ้นลงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์การเกิดแก่เจ็บตายการเปลี่ยนแปลงของสี่ฤดู กฎเหล็กแห่งฟ้าและดินแต่สิ่งที่เราทำคือการฝืนฟ้าหาหนทางหากไม่สามารถบำเพ็ญตนให้ถูกต้องจะมีวันที่บรรลุผลสำเร็จได้อย่างไร คำที่ดีบำเพ็ญตนให้ถูกต้อง คำพูดที่ออกจากปากคนที่มีจิตใจเยี่ยงหมาป่าและสุนัขช่างเสียดแทงนัก เจ้าเป็นใครกล้ามาอาละวาดในสำนักหมื่นกระบี่เกะกะเสี่ยววังเทียนศิษย์ของเจ้าช่างไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าไม่เคารพผู้ใหญ่เลยท่านเป็นใครหมื่นกระบี่ของข้าเคยทำอะไรให้ท่านไม่พอใจหรือ ทำไมเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้น เจ้าจำพี่น้องร่วมสำนักไม่ได้เลยหรือท่านจางเทียนหวางพี่จางท่านยังไม่ตายหรือวันแรกที่มาคารวะผู้นำสำนักก็มีเรื่องตื่นเต้นแล้วแต่ข้าเกิดใหม่อีกครั้งก็ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร ข้าจะยอมตายได้อย่างไรแม้เมื่อยี่สิบปีก่อนข้าถูกเจ้าวางแผนร้ายและตกลงไปในบึงพิษหมื่นพิษข้าก็ยังไม่ตาย ยี่สิบปีเต็มข้าอยู่กับพิษเพียงเพื่อวันนี้จะมาแก้แค้นเจ้าและทวงตำแหน่งผู้นำสำนักกลับคืนพี่จางท่านใส่ร้ายข้าได้อย่างไรยี่สิบปีก่อนท่านรับคำสั่งจากอาจารย์ให้ไปสังหารหมีแดงแต่ท่านหายตัวไปกลางทางศิษย์น้องอย่างข้าตามหาท่านจนเหน็ดเหนื่อยตำแหน่งเจ้าสำนักนี้อาจารย์ได้มอบให้ข้าด้วยมือของท่านเองข้าไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งอาจารย์แล้วมอบตำแหน่งนี้ให้ท่านได้พูดจาเหลวไหลสิ้นดี ตอนนั้นข้ากับเจ้าเดินทางกำจัดปีศาจวันนั้นเราพักค้างแรมกลางแจ้งข้ากินอาหารแล้วนั่งสมาธิพบว่าพลังภายในไหลย้อนกลับหาเส้นลมปราณอ่อนแอร่างกายมีอาหารถูกพิษ ข้ากำลังจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าแต่กลับถูกเจ้าโจมตีจากด้านหลังทำให้ข้าสลบไปเจ้าใช้โอกาสที่ข้าสลบไปทำลายพลังของข้าแทงตาข้าจนบอดและโยนข้าลงไปในบึงพิษหมื่นพิษ เจ้าจงใจวางแผนกำจัดข้าเพราะรู้ว่าอาจารย์ตั้งใจจะมอบตำแหน่งผู้นำสำนักให้ข้า จางเทียนหวัง เจ้าเป็นคนใส่ร้ายข้าต่อหน้าศิษย์คนอื่นก่อนเองอย่ามาโทษว่าไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์พี่น้องร่วมสำนักรับมือ ศิษย์น้องอย่าเพิ่งรีบร้อนไปฉันถงเป็นศิษย์ที่ข้าฝึกมาสิบปีให้เขาประลองกับเจ้าสักหน่อย เขายังไม่มีคุณสมบัติมาปะมือกับข้าใครในพวกเจ้าต้องการออกมาประลองกับศิษย์ของท่านผู้อาวุโสบ้าง